คุณผู้ชมดูสิคะโอ้โห ดอกใหญ่จริงๆเลยค่ะ สูตรนี้แหละนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอกทำให้ดอกใหญ่สีสวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาบำรุงนะคะต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แล้วไม่ออกดอกไม่แตกยอดนะคะดอกไม่สวยไม่งามไม่โตมาใช้สูตรนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยและก่อนจะไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยจ้า แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังออกดอกตูมนะคะเยอะเลยยังไม่บานนะคะตอนนี้ยังเช้าอยู่ค่ะสักประมาณหลัง9โมงเช้านะคะเขาจะเริ่มบานแล้วหรือไม่ก็ถ้าแดดจัดๆก็จะบานก่อนนะคะแล้วก็เขาจะหุบช่วงไหนนะคะหลังบ่าย3โมงค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้แล้วให้ดอกดกแบบนี้ออกดอกตลอดนะคะไม่ว่าฤดูไหนนะคะ ก็ได้ชื่นชมตลอดเลย มาทำวิธีนี้กันเลยค่ะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ1ลิตรนะคะในน้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามิน B มีธาตุเหล็กนะคะเสริมสร้างการเจริญเติบโตให้พืชผักค่ะ ถ้าใช้บ่อยๆพืชผักก็จะโตเร็วเขียวงามนะคะกระตุ้นการออกดอกนะคะไม่ค่อยเกิดโรคพืชใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่านะคะต่อไปค่ะกะปิค่ะกะปิเขาจะมีสารไซโตซานนะคะซึ่งเป็นการกระตุ้นนะคะเหมาะสำหรับไม้ดอกค่ะไม่ว่าจะเป็นเร่งดอกกุหลาบนะคะ ไม้ดอกชนิดต่างๆนะคะวันนี้เราก็จะมาใช้ เร่งดอกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเขาจะทำจากเคยนะคะสัตว์ เล็กๆที่อยู่ในทะเลนะคะไม่มีกระดูกสันหลังนะคะไม่มีกระดูกเนี้ยค่ะเขาจะมีแบบว่าทั้งแคลเซียมนะคะฟอสฟอรัสนะคะเยอะมากซึ่งจำเป็นต่อการกระตุ้นการออกดอกเนี่ยค่ะใช้ได้ผลดีมากๆเลยนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้กระตุ้นพวกมะนาวนะคะมะม่วงอะไรพวกนี้ค่ะดอกกุหลาบอะไรพวกนี้ใช้ประจำเลยนะคะ ต่อไปค่ะนมรสจืดนะคะ นี่จะเป็นนมที่แบบว่าหมดอายุแล้วแหละ ก็คือลูกดื่มไม่หมดนะคะเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาแล้วนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย <laughs> แม่จิ๋มก็ไม่ทิ้งนะคะ นมหมดอายุคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ต่อต้นไม้ของเรามากๆค่ะ เรานำมาใช้ได้นะคะ ในนี้เขาจะมีทั้งแคลเซียม มีโปรตีน มีวิตามินนะคะ เยอะมากๆ มีโปรตีนนะคะ โอ้ ดีต่อการเสริมสร้างให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะ เร่งการออกดอกนะ พอมีดอกสีเขาก็จะสด สีเข้ม สีสวยนั่นเองนะคะ ทำให้ต้นแข็งแรงอีกต่างหากนะคะ เก็บไว้ใช้เลยนะคะ ต่อไป น้ำปูนแดงนะคะ หรือว่าน้ำปูนใสนะคะ กินหมากนั่นเองนะคะ นี่แม่จิ๋มก็เททั้งแบบว่าเนื้ออยู่ในนี้ด้วย ทำให้ตกตะกอนนะคะ คุณผู้ชมทำยังไง คุณผู้ชมหลายท่านก็คือ น่าจะทำเป็นหมดแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าแม่จิ๋มก็ จะสอนวิธีทำน้ำปูน ใสตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใช้บ่อยค่ะ เขาช่วยเสริมสร้างนะคะ ให้การแตกยอดแตกใบนะคะ ออกดอกดีนะคะ พืชโตเร็ว การหนอนแมลงแล้วที่สำคัญนะคะ สามารถป้องกันกำจัดเชื้อรานะคะ ไม่ว่าทางใบแล้วก็ทางดินนะคะ ถ้าใครมีมะนาวเป็นโรคแคงเกอร์นะคะ ฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ ตัวนี้ช่วยระงับเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ วิธีทำยังไงนะคะ นั่นก็คือใช้ปูนแดงสักประมาณ 1 นิ้วโป้งก็ได้นะคะ ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ ละลายน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้รอให้ตกตะกอนเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เอาน้ำใสๆนะคะมาใช้ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ โอ้ฝนจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ฟ้าร้องแล้วนะคะ เอาขั้นตอนแรกก่อนเลย แล้วกันเรามาละลายกะปิก่อนนะคะ ใช้กะปินะคะ ประมาณไม่ต้องเยอะค่ะ น่าสัก1 ช้อนชาเนาะ เนี่ยครึ่งช้อนแกงเราไม่เต็มมากเท่าไหร่นะคะ ละลายในน้ำก่อนนะคะ จิ๋มก็จะละลาย น้ำซาวข้าวนี่แหละ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวทำยังไงนะคะ ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ฝนมาแล้วจ้า <laughs> พายุจะเข้าอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมดูแลต้นไม้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเนี่ย <laughs> ฝนมาบ่อยมาก ละลายแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวเลยค่ะคุณผู้ชมทำแบบไม่ต้องยุ่งยากนะคะ น้ำปูนใสค่ะ1 แก้ว นี่เราทำอัตราผสมกับน้ำ20 ลิตรนะคะคุณผู้ชม นม สัก4 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ คนเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมนำไปผสมน้ำ 20 ลิตรนะคะ ใส่บัวรดน้ำหรือว่าฉีดพ่นทางใบนะคะบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่าไม้ดอกได้เลยค่ะ มาดูอัตราการใช้แล้วก็วิธีการใช้เลยนะคะ เราเตรียมน้ำ 10 ลิตรนะคะ ฮอร์โมนที่เราผสมไว้เนี่ยค่ะ ใส่สักครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้อัตราส่วนคือใช้น้ำ 20 ลิตรค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องหมักไว้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้ไม่หมดนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะ ใช้ให้หมดในคราวเดียวเลยนะคะ ใช้ไปบำรุงต้นไม้ชนิดอื่นได้นะคะ อย่างเช่นกุหลาบ มะนาว ส้ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่บัวรดน้ำแล้วก็รดได้เลยนะคะ หลังจากที่เราผสมนะคะ ปุ๋ยเร่งดอกเร่งโตนะคะ ให้ดอกใหญ่สีสวย คุณผู้ชมก็ลดลงกระถางได้เลยค่ะ ควรใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ คุณผู้ชม เพื่อที่ต้นเขาจะได้แข็งแรงนะคะ โตเร็ว แล้วก็ให้ดอกเราตลอดเลยค่ะ รดช่วงไหนนะคะ ช่วงเช้านะคะ คุณผู้ชม หรือไม่ก็ช่วงเย็นนะคะ ใส่แก้วแบบนี้ก็ได้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ หลังจากที่เราผสมแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมก็รดเลยนะคะ สูตรนี้แหละนะคะ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอกทำให้ดอกใหญ่สีสวยงามมากเลยค่ะ ต้นเขียวงามนะคะ ถ้าดอกไหนที่ช้ำแล้วนะคะ เหี่ยวแล้วคุณผู้ชมตัดทิ้งเลย เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะได้แบบว่า แตกขึ้นมาใหม่แล้วก็มีดอกให้คุณผู้ชมเรื่อยๆนะคะ เนี่ยดอกช้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาออกเลยนะคะ เป็นวิธีง่ายเทคนิคง่ายๆสำหรับการดูแลแพรเซี่ยงไฮ้ให้สวยตลอดทั้งปีออกดอก ใหญ่สีสวยแบบนี้เลยจ้า ชมแค่ทำแบบนี้ค่ะ อาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้แพรเซี่ยงไฮ้สวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามา รอรับชมช่วงที่ดอกเขาบานแล้วกันนะคะ ในประมาณ 10 โมงกว่าๆนะคะ ดอกเริ่มบานแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำสูตรนี้นะคะ ใช้บำรุงไม้ดอกนะคะ ได้ทุกชนิดเลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ จะได้ออกดอกให้เราเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ บานแล้วจ้า นี่ค่ะ มีหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ ตอนนี้แบบว่าโหแข่งกันแบบบาน พร้อมกันเลยค่ะนี่ สวยงามค่ะ เราจะไปตั้งตรงไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะคะ ควรที่จะวางไว้ให้มีแดดส่องถึงเยอะๆ เพราะว่าแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะชอบแสงแดดมากเขาถึงจะออกดอกให้เราค่ะคุณผู้ชมดูดอกตูมเขานี่ ใหญ่มากนะคะ ดอกเขาถึงจะใหญ่เนาะก็ใช้สูตรนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนำไปใช้ได้เลย คุณผู้ชมเห็นดอกตูมมาเยอะมากๆเลยค่ะนี่ ส่วนด้านนี้นะคะ จะปลูกลงดินค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มแบบว่าจัดแล้วนะคะ ยิ่งแดดจัดๆนะคะ ดอกเขายิ่งออกเยอะค่ะ สีก็จะสวยนะคะ ดอกดกจริงๆเลยค่ะ ทีปัดเลยค่ะคุณผู้ชมเลยค่ะเนี่ย นี้แดดเริ่มจัดแล้วนะคะ เขาจะชอบแสงแดดมากๆเลยค่ะ อย่าปลูกในร่มนะคะคุณผู้ชม ถ้าปลูกในร่มก็คือไม่มีดอกนะคะ แต่ต้นเขาจะเขียวดีมากนะ ถ้าต้องการแค่ใบแค่ยอดก็ปลูกในร่มนะคะ ถ้าต้องการให้ออกดอกนะคะ ดอกสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องปลูกกลางแดดแบบนี้เลยจ้า คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยโอ้โห ดอกใหญ่จริงๆเลยค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมวิธีการทำปุ๋ยไว้ใช้เองบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแพรเซี่ยงไฮ้นะคะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะแพรเซี่ยงไฮ้จะได้ออกดอกตลอดให้เราที่ชื่นชมนะคะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะและก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ